เขาขยับขาออกนั่นปะสินั่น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  นั่นนั่นนั่นเออเออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เด็กหน่อยคือว่านอนเด็กหน่อย ออกมาเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนแรกแม่ยังไม่นอนเลย พอออกจากห้องน้ำ แม่หลับซะแล้ว ไปเฮ็ดหยังเขานั่น เบิ่งตาเพิ่นแป๋วอยู่ ไกลแล้วไกลแล้ว ตัวป่วนตัวป่วน ปดโซยแม่ติคุณ เจ้าของนอนจนน้ำลายเหย มึงวะมึงวะ เบิ่งมึงกวนเขา นั่น แม่กำลังทิ้งตัวลงนอนเองเออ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  หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้วกวนเขา อันนี้เขาเหยียดขาออกแล้วกินหวานนมกินบ่ พี่ก็นอนแน่ ตัวเองลุกขึ้นมาเล่นเฉยเลย กวนเขา เขากำลังนอน มึงมึง เด็กน้อยอ้นอัว นั่นน่ะนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ย ไปดันเขาเฮ็ดหยังวะ เอาเอารถไถรถไถเออ เขาเอาขาออก ไปดันเขาเนาะเขาขาออกลมทวน นอนเถอะแม่ นอนอิ่มแล้วบ่ หากวนเขานั่นนั่น เอาขาออกไปแม่เอาขาออกไปหนูสิกินนม เออเออ โอ้ยเนาะ พุ่น พุ่น ใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นน่ะ พุทธพุทธพุทธงานหน่อยเพิ่น ดูความน่ารักนะสดใสของเด็กน้อย โอ้ยเนาะเฮ็ดทุกวิถีทาง เจ้าของนอนอิ่มแล้วก็กวนเขา ตอนกลางคืนนะคะไม่กล้าออกไกลแม่นะไม่กล้าออกห่างแม่ ปีปีลุก ปีปีปวดอึว่าคือลุก เอา ปีปีปวดอึ แล้วเราอึเสร็จจะนอนต่อไหมปีปี เอ๊ะเอ๊ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ใกล้แล้วใกล้สิล้มแล้ว เขาขยับขาออกนั่นไปสินั่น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  นั่นนั่นนั่นเออเออ นอนต่อแล้ว เห็นบ่ พี่เขาลุกขึ้นมาอึแล้วเขายังนอนต่อเลยเออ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  โอ้โอ้ โอ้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  พี่ปีก็ว่าสินอนคือบ่นอน เสียงแม่ตายกล หลอดน้อยเอ้ยหลอดน้อย พุ่น ดันดันออกเออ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  เออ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  แม่บอกสั่งเด็กน้อยไว้กวน เขาขยับมา คือนิ่ง โอ้ยเสียงพี่อรไทย เจ้าของนอนตดลักออก น่ะพี่ปีนอนน่ะเห็นบ่ พี่ปีนอนลงหายหมดเลย คลิปโหแม่ตายบัง นอนนอนนอนอย่ากวนเขา นอนนอน โอ้โอ้ โอ้ นั่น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  แม่ต่ายเด็กน้อยนี่กวนดีเว้ย กวนได้ใจเลย เฮ้ ดันเขาเฮ็ดหยังเขาว่า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยว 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 เขาเสือปลายข้างเลย เขาสินอนก็บ่ได้นอนเนาะ ไปกวนเขาอยู่ โอ้ย เออ นั่นน่ะ นอน เออ พุ้น กบน้อย กบน้อย คันติ สงสัยคัน คันขนายน้อย ขนายน้อยมันออกคัน นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย ว้าย ตดไข่ออก เอา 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 หมุนไปแล้ว เออ บุ้ย พี่อรไทยกระพอง ว่าจั่งใด ว่าจั่งใด หาหม่องนอนติบัดนี้ สินอนแบบใด นั่น ข้ามไปข้ามมาอยู่บัดนี้ โอ้ยเนาะ กวนเขานี่กวนแล้ว พุ้น สินอนก็บ่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีค่ะ ตาเหลือกมันๆ นี่ หน้านวลปุยลุย โอ้ยเนาะ มันได้หม่องเล่นใหม่เลย เอ้ย สวนสนุกใบข้าวเด้นี่ พุ้น พุ้น กวนเขานี่กวนแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอามือไปถู ไปถูหูเขาอยู่ อวกอวกอยู่ สินอนก็บ่นอน โอ้ย ขามไปขามมาอยู่ นอนทำไม นั่น มาเร็ว มาเร็ว มาหยังน้อ กล้าออกมาไกลไหม สิไปไส ไปหานอนทำไม ได้หม่องนอนเลย นั่น ซ้ำนั่น ในที่สุดก็ลงล็อก <laughs> นอนแล้วจ้า <laughs> บ๊ายบายจ้า เตะ ลงล็อกแหละ ได้หม่องแล้ว เฮ้ยเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ หนูได้ที่นอนแล้ว ลงล็อกพอดีเลย เนี่ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตาฮักหลาย เจอกันใหม่จ้ะ หลับฝันดีจ้า